ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องครูต่างพาเพลิน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง ที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูพัชรพันธ์กับกิจกรรมวิชาภาษาไทย ในวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามเนื้อหากันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก แม่กกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กรอ คอรอเป็นตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เราไปดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดแม่กกนะคะ ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังสุดนะคะที่เป็นสีแดง มาตราตัวสะกดแม่กกจะลงท้ายและออกเสียงเหมือนกอไก่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกอ่านคำตามคุณครูนะคะ ปอากอปาก ปอากอปาก สออากอสาก สออากอสาก มอากอมาก มอากอมาก ตอากอตาก ตอากอตาก ดออกอดอก ดออกอดอก ออกอออก ออกอออก บออกอบอก บออกอบอก งออกองอก งออกองอก จอแอกอแจก จอแอกอแจก บอแอกอแบก บอแอกอแบก ยอแอกอแยก ยอแอกอแยก ตอแอกอแตก ตอแอกอแตก ชอเอือกอเชือก ชอเอือกอเชือก ลอเอือกอเลือก ลอเอือกอเลือก งอเอือกอเงือก งอเอือกอเงือก หอยอเอือกอเหยือก หอยอเอือกอเหยือก ปอลอเอือกอเปลือก ปอลอเอือกอเปลือก จออิกอจิก จออิกอจิก พอรออีกอพริก พอรออีกอพริก หอยออีกอหยิก หอยออีกอหยิก สออุกอสุก สออุกอสุก สุกที่ลงท้ายด้วยกอไก่จะแปลว่าอาหารสุกนะคะ ปลาสุก หมูสุก คออุกอคุก คออุกอคุก ลออุกอลุก ลออุกอลุก จออุกอจุก จออุกอจุก สออุขอสุก สออุขอสุก สุขที่ลงท้ายด้วยขอไข่จะแปลว่าความสุขนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะ ปลออาปลา ดออุกอดุก ปลาดุก สออุสุ นออะขอนัก สุนัข สุนัขก็คือหมานะคะ ปลออูกอปลูก ผออะกอผัก ปลูกผัก ตออากอตาก สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ตากเสื้อ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ รออะกอรัก คอรออูครู รักครู ตอแอกอแตก หออะกอหัก แตกหัก ดออกอดอก มอไอไมไมไม่โทไม้ ดอกไม้ ลออูกอลูก อโอมออม ลูกอม ตออะกอตัก นออำนำ นำไม่โทน้ำ ตักน้ำ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดและอ่านคำตัวสะกดมาตราแม่กกค่ะ วันนี้คุณครูมีคำสิบคำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ ให้นักเรียนคัดและอ่านลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำไปพร้อมๆกันค่ะ ตออะกอตัก จอแอกอแจก บออกอบอก ชอเอือกอเชือก ปออีกอปีก มออากอมาก รออะกอรัก หอยออิบอหยิบ ยอโอกอโยก ลออูกอลูก คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ แล้ววันนี้อย่าลืมคัดและอ่านคำให้เรียบร้อยและฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ